สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม และวันนี้นะครับพี่ไบค์ก็มีม้าน้อยโพนี่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นม้าโพนี่ที่ renovate หน้าตามาเป็นแบบใหม่แล้ว packaging น่ารักมากๆเลยนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็น กระเป๋านะฮะเป็นกระเป๋าหิ้วนะครับ ให้น้องๆสามารถหิ้วได้เลย ซึ่งตัว tag ว้าว มีรูปทไวไลท์ออกมาแบบนี้ด้วยนะครับ เขียนว่า Princess Twilight Sparkle on the Go Purse นะครับนี่อันนี้คือ Twilight Sparkle นี่ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นสีออกม่วงๆเป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็มีที่ถือเป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่แบบนี้เลย อันต่อมานะครับก็คือ Apple Jack รุ่น On the Go Purse เหมือนกันนะครับ นี่ มีรูป Apple Jack ขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นเหมือนกระเป๋าแบบนี้แล้วก็มีที่หิ้วสีชมพู น่ารักมาก นี่ และตัวสุดท้าย Rarity On the Go Purse เหมือนกันนะครับแหมกล่องของ Rarity สวยมากๆเลยนะครับ นี่ดูลายที่กล่องที่เป็นสีออกฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับ แล้วก็ที่หิ้วสีม่วงแบบนี้นะครับ น่ารักมากๆเลย เรามาแกะกันดูเลยดีกว่าครับน้องๆ อึบชุบ
ไง ฉันคือ Princess Twilight Sparkle ชิว อาจารย์ฮ่าฮ่าสวัสดี ฉัน Apple Jack ค่ะ ฮะ และฉัน อึดเจออึดเจออาจารย์ เอ้ย เอาไม่ออกและฉัน Rarity ยังไงล่ะ
โอ้ว้าว น่ารักมาก ๆ เลยนะครับน้องๆกับโพนี่นะครับทั้ง 3 ตัวในรุ่น On the Go Purse นะครับนี่เรามาดูกันที่ตัว Apple Jack กันนะครับ
ฟริง ไงฉัน Apple Jack ฮะ body ฉันเปลี่ยนใหม่ด้วยเห็นไหมล่ะ มี Apple 3 ลูกเป็น cutie mark อยู่ตรงนี้ มีข้างเดียวนะฮะอุ๊ย คอหมุนได้ด้วยแล้วฉันก็อ้าปากนะ มาเป็นแบบใหม่เลย ฮะ อ้าว ฉันทไวไลท์เองเห็น cutie mark ของฉันเป็นเรื่อง magic เห็นมาผมฉันสวยแล้วก็ยาวมาก ฉันมีปีกแล้วก็มีเขายูนิคอร์นเพราะว่าฉันเป็นอาลีคอนก็เลยมีทั้งปีกทั้งเขายังไงล่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะ ฮะและฉันสุดสวยที่สุดในนี้นั่นก็คือ Rarity นั่นเองจ้า นี่ cutie mark ของฉันสวยใช่ไหมล่ะนะ โอ้ ทรงใหม่ของเรานี่สวยจังเลยอะ
น่ารักมากๆเลยครับน้องๆเมื่อเราเล่นเสร็จนะครับเราก็สามารถเก็บใส่กล่อง อึ๊บทางนี้อึ๊บจึ๊บปิดฝาแล้วก็ถือออกไปเล่นข้างนอกได้เลยนะครับนี่ตอนนี้นะครับ My Little Pony รุ่น On the Go Purse นะครับก็มีมาวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Pony TH Shop นะครับน้องๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ Pony TH Shop นะครับวันนี้พี่คงจะต้องขอตัวไปก่อนน้องๆคนไหนชอบการรีวิวของพี่ไบค์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆวันนี้พี่ไบค์จะถือโพนี่ไปเล่นข้างนอกก่อนไปแล้วบ๊ายบาย
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ